Chris Delivery. เอาช่วงที่2ฮาจิบังราเมนจำง่ายๆบะหมี่หมายเลข8พัดลมฮาตาริหน้ากว้าง 18 นิ้วใหญ่กว่าแรงกว่า Pro Education ประกันอนาคตการศึกษาลูกจากธนาคารกสิกรไทย น้ำหวานเข้มข้นตราเฮลซ์บลูบอยหวานชื่นรื่นรมอแลคต้า100เก้าอี้นวด A-Max อีกระดับของการดูแลสุขภาพ พรเกษมคลินิกดูแลตั้งแต่สิวเม็ดแรกโดยแพทย์ผิวหนัง
รู้สึกว่าถูกชะตาคุณเหลือแค่2
โอ้
ล้านเท่านั้นครับ
เอ้า เดี๋ยวกันนะครับ ทำไมคุณลดให้เยอะขนาดนี้ทำไมถึงต้องเป็น2 ล้านนะครับ
อ้าวถูกชะตาคุณลองดูสิครับเรายืนคู่กันกลายเป็น
2 ล้าน
ถูกต้องครับ
ขอบคุณมากครับ
ลดให้2 ล้านไหวไหมครับไหวไหมครับ
2 ล้านเหรอครับ2 ล้านผมอาจจะไม่ไหวครับ
สีดำด้านโน้นครับสวยงามด้านโน้นเปิดประทุน
อ๋อสีดำ โอ้คันนั้นเท่าไหร่ครับ
เหลือเป็นแค่ล้านเดียวเป็นไงสนใจไหมครับ
ผมว่านะครับล้านหนึ่งผมก็ไม่อาจจะไม่ไหวครับ I'm sorry but I don't think I can afford the car. I can't afford it. I'm sorry.
ไม่ใช่ afford ครับอันนี้ afford ครับ
No, I mean afford. Afford.
Not afford, this is afford.
No, afford.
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 ขอโทษขอโทษนะคะ
Afford.
Afford.
ขอโทษนะคะเขาไม่เถียงเรื่องยี่ห้อรถนะคะเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะจ่ายได้
อะไรครับ
He can't afford it
อ๋อ afford ไม่ได้พูดถึงรถ afford แต่คือ afford คือสู้ราคาไหวครับแต่เดี๋ยวนะครับคุณพริตตี้ครับทำไมศัพท์ไฮโซยากๆแบบนี้คุณถึงรู้จักครับแต่ศัพท์ไก่กาเกี่ยวกับรถยนต์คุณไม่รู้ครับ
ขออภัยขออภัยครับ
อ๋อ ดิฉันรู้ทุกคำที่ไม่เกี่ยวกับรถยนต์เพราะว่ารถยนต์นั้นเป็นอาชีพของฉันฉันก็จะไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ
อ๋อ <laughs> ดีนะฮะ
ไอเศรษฐีหัวลังอย่างลือเนี่ยคงไม่มีปัญญาซื้อต้องเศรษฐีเงินลังอย่างอัวโอ้สบายสบายเลยว่าซื้อรถคันอย่างเงี้ยเอาสังคังเลย
เสีย
ฮะ
สามคำ เสียครับคันเป็นบริเวณหรือว่าคันทั้งหมดครับอะไรครับ
ไม่ใช่ว่าหมายถึงนี่ลกมันเป็นคันคันหนึ่งคันสองคันสังคัง
โอเคหมายถึงจำนวนรถ
คือเฮียหมายถึง3 คันนะคะ
ว่าซื้อได้สบายสบายเลย
อ๋อ
ครับ
ถ่ายรูปก็ได้นะคะ
เดี๋ยว
อะไรฮะอะไรฮะ
อะไรอีกกันเนี่ย
หมวยเนี่ยอีเป็นใครวะ
อ๋อ she's a colleague
ขอหลีก
อือฮึ
โอ้ยขนาดเนี้ยว่าไม่ขอหลีกแล้วว่าขอลุย
เสียขาเขาหมายถึง colleague ที่แปลว่าเพื่อนร่วมงานค่ะไม่ใช่ขอหลีกขอลุยอะไรทั้งนั้นค่ะป้านี่โอ้
นี่เขาเรียกเพื่อนร่วมงานใช่ไหมล่ะและนี่ล่ะ
สำหรับดิฉันเนี่ยนะคะดูจากรูปลักษณ์ภายนอกของดิฉันแล้วท่านผู้มีเกียรติทั้งที่นี่และก็ทางบ้านก็คงจะทราบดีว่า I am pretty
No, you're not. No, you're not. No. You think you are?
For 20 year.
Look, girl, I have news for you today. มีข่าวจะมาบอกนะครับ Okay.
อ่ะฮะ
She is pretty. And she is pretty hot. Pretty sexy. But you pretty
ที่ตี ugly
Pretty เนี่ยนะครับก็คือฝรั่งจะเรียก PR girls ครับผม
อ๋อคนที่ทำอาชีพพริตตี้แบบเราคือ PR girl
สาว PR ครับ รู้ไหมครับ
ใช
Do you know what PR stands for?
่
PR ก็คือ Pretty Reception
ป้า เขาไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นเขาหมายถึง Public Relation หรือว่าประชาสัมพันธ์นั่นเอง
ใช
PR นะ
่
แล้วอย่าง MC อะครับ
อ๋อ MC นะครับ
MC ไม่รู้ก็โง่แล้ว
อะไรอ่ะ MC MC อะไร
MC ก็คือ Motorcycle
เฮ้ย นี่เราไปงานมอเตอร์โชว์แบบนี้เลยนะครับ มันก็จะมี 2 อันคือ pretty นะครับเขาเรียก PR ใช่ไหมครับ สาว PR แต่ถ้าเป็นพิธีกรเรียกว่า Master of Ceremonies คือเป็นผู้คุมนะครับ
MC
พิธีการทั้งหลายอะครับ
ผู้ดำเนินรายการ
ใช่ครับ Master of Ceremonies นั่นเอง
MC
MC นะครับ
ลบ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 ไปอีกไป
อ้ายอะไรที่
ฉันจะ present รถ มองไปที่ล้อสิคะ ในส่วนของล้อเนี่ยนะคะค่ะมีความใหญ่โตมโหฬารมาก ถึงกับ 20 นิ้วด้วยกันนะคะ 20 fingers
เฮ้ย How big are the wheels?
Yes
ขนาดของล้อก็คือ
20 finger 20 นิ้วนั่นเอง
โอ้ยมันโมเมนต์จังซาน
Wheel
20 finger เขาบ่ได้นับเป็นนิ้วจังซานนิ้วเขาต้องบอกว่า inches เพราะฉะนั้นเวลาที่บอกว่า 20 นิ้ว ต้องเป็นบอกว่า 20 inches you know.
โอ้
ขอดูห้องเครื่องได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวดิฉันจะเปิดกระโปรงให้นะคะ
นี่พูดให้มันเต็มๆก่อนเดี๋ยวเปิดกระโปรงรถให้ครับ
ค่ะเปิดกระโปรงรถให้
ไม่ใช่กระโปรงน้องเขาครับ Open the skirt please ทำไมอะครับ
อ้าว
ผมผิดตรงไหนครับ
ก็คุณบอก open the skirt open the skirt ก็แปลว่าเปิดกระโปรงผู้หญิงไงครับ
อ้าวแล้วภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
โถเขาเรียกว่า the hood ครับผม เมื่อกี้เรามาจากท้ายรถเมื่อกี้ the trunk or the boot ใช่ไหม ถ้ากระโปรงรถแบบนี้เขาเรียกว่า the hood
The hood
หรือว่า the bonnet นั่นเองครับ
bonnet Open the hood เปิด เปิด เปิด
Open the hood นะฮะ
ขออภัยครับ
ค่ะ
ว่าแต่ว่า สีขาวเนี่ยว่าไม่ชอบเลยมีสีบองก็เปล่าวะ
เดี๋ยวก่อนเฮียจะเอารถสีทองแดงทำไมอ่ะ ไม่มีนะครับในโลกรถสีทองแดง bronze
สีบองไงบองเงินกับบองทองไง
โอ้ยนั่นแหละคำหนึ่งเลยที่บ้านเราชอบใช้กันแบบไม่ถูกต้องในภาษาอังกฤษไง คือเฮียเคยดูโอลิมปิกว่าเหรียญทอง gold medal เหรียญเงิน silver medal แล้วถ้าเหรียญทองแดงก็เรียก the bronze medal ถ้าเหรียญ
บรอน
bronze คือเหรียญทองแดงไง ถ้ารถสีเงินสีทองก็ gold กับ silver ไม่มีบรองเงินบรองทอง
แล้วทำไมเฮียต้องชอบสีเงินสีทองด้วยครับ
อ๋อ ก็คงจริงอ่ะ อีถือว่าเป็นมงคลต้องใช้ของเนี่ยสีเงินกับสีทอง ของในบ้านเนี่ยก็ต้องเป็นสีเงินสีทอง
ครับ
ประตูบ้านกับหน้าต่างก็ต้องเป็นเงินเป็นทอง
อ๋อ
รถนี่ก็เหมือนกันก็ต้องเป็นเงินเป็นทอง
จะเลี้ยงสัตว์ก็เหมือนกันก็ต้องเลี้ยงตัวเงินตัวทอง
ไม่ใช่ทำไมไม่นึกถึงปลาเงินปลาทองบ้างวะ
เชิญตามตัดสินใจตามสบาย
ที่จริงผมชอบรถคันนี้มากกว่ารถคันนั้นแล้วนะครับ
งั้นแสดงว่า
ซื้อรถคันนี้เลยครับ
คุณฝรั่งจะซื้อรถใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซื้อกี่คันนะคะ
สำหรับผมเนี่ยนะครับ คนเดียวก็พอแล้วล่ะครับ
หนึ่งคันค่ะไม่ใช่หนึ่งคน
อ๋อครับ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  รถนะครับใช่ครับหนึ่งคันครับ
งั้นสรุปว่าจะถอยรถนะ
ใช่ครับถอยเลยครับผมเอาคันนี้แหละครับ
โอเคค่ะเฮียขา
ค่ะ
คุณฝรั่งเขาจะถอยรถก็ return the car เลยค่ะถอยมาเลยค่ะถอยมาเลยค่ะเฮีย
เดี๋ยวครับ พี่ยังไม่ได้ซื้อรถเลยเนี่ยนะครับน้องจะให้พี่คืนรถแล้วเหรอครับ
เอา
return the car ทำไมล่ะครับ
ก็ return ก็ถอยไงคะ
หนูคิดว่าตัวเกียร์ R เนี่ยคือ return ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ไม่ใช่เลยนะคะหนูคือที่จริงแล้วเนี่ยเวลาเราทำงานอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ควรจะต้องเรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับวงการของเรากันบ้างเราจะได้มีความรู้เนี่ยนะครับเราจะได้คุยกับฝรั่งได้ครับนะฮะอย่างเช่นพวกเกียร์ต่างๆนะฮะ
ค่ะ
R เนี่ยเขาเรียกว่า reverse ครับ reverse คือถอยครับผม
R คือ reverse
เวลาใส่ R reverse ครับผมถ้า return แปลว่าคืนรถนะครับ
อ๋อไม่น่าล่ะหนูถึงขายฝรั่งไม่ได้เลยสักคันหนึ่งเพราะว่าพอหนูบอกว่า return the car เนี่ยฝรั่งเขาก็ถอยรถกลับมาคืนกันหมดเลย
เห็นไหมล่ะครับเราเป็นพริตตี้เนี่ยเราก็จะต้องอย่าเน้นแต่หน้าตากับรูปร่างสวยงามเซ็กซี่อะไรอย่างนี้นะครับเราก็ต้องหาความรู้นะครับใส่ระบบของเราเยอะๆอย่าลืมนะครับว่าข้างหลังหน้าตาเนี่ยก็คือหัวสมอง
อ๋อ
ข้างหลังหน้าอกก็คือหัวใจใช่ไหมครับเราก็จะต้อง
อื ม
ทำให้หัวสมองกับหัวใจเราดีด้วยหัวสมองเราก็จะต้องใช้การศึกษาภาษาอังกฤษจะช่วยคุณได้
อืม อืม
นะครับอย่าลืมนะครับหนูต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับ industry หรือว่าอุตสาหกรรมของตัวเองและพี่รับรองว่าหนูจะขายของเนี่ยนะและประสบความสำเร็จมหาศาลในอนาคตอย่างแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับถ้างั้นเดี๋ยวผมซื้อรถคันนี้เลยนะครับ
ซื้อเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ้าวน้องเอ้ยขอ red plate เลย
ค่ะค่ะมาแล้วค่ะ
contract
red plate
ค่ะ
ค่ะ
ป้าไปเอาจานแดงมาทำไมอ่ะเขาหมายถึง
นี่นี่หล่อนอย่ามารู้มากหล่อนอย่ามารู้มาก
red plate
plate แปลว่าอะไร
จาน
red
แดง
จานแดงไหม
มันไม่ใช่จานแดง red plate เอามาสิ red plate อะ
โอ้โห โอ้ หนู
red plate นะคะมันไม่ใช่จานแดงแบบนี้ค่ะ red plate มันคือป้ายแดงค่ะ
อ๋อ นี่เหรอครับสุดยอด
แม่ฮะน้องคนนี้เก่งจริงๆนะครับคือที่จริงแล้วเนี่ยนะครับป้ายทะเบียนรถเนี่ยเขาจะเรียกว่า a number plate หรือว่า a license plate ใช่ไหมครับแล้วถ้าเป็นป้ายแดงเขาเรียกว่า a red plate ครับและถ้าเป็นจานแดงแบบนี้เนี่ยนะครับเขาจะเรียกว่า
ใช่ครับ
a red satellite dish ครับผมแต่ว่าโทษนะฮะ
อ๋อ
ผมว่านะครับผู้หญิงคนนี้เนี่ย รู้เยอะกว่าพริตตี้ซะอีกครับผมทำไมไม่ให้เป็นพริตตี้ล่ะครับ
เออ น้องเขาไม่ได้เป็นพริตตี้ครับจริงๆแล้วน้องเขามาฝึกงานครับเป็นแม่บ้านจริงๆตำแหน่งก็คือเป็นลูกประธานบริษัทครับ
ลูกประธานบริษัท
ใช่ครับ
โอ้โห นะครับ
ดีนะ
พริตตี้นะฮะวันนี้นะครับแล้วเป็นไงวันนี้รู้สึกไงบ้างครับกับการกลับมาเล่นละครภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่ง
ก็ดีค่ะ ก็รู้สึกว่าได้ศัพท์เพิ่มอีกแล้ว แล้วก็มันมีอะไรที่มันตลกเข้ามามันเลยทำให้เราจำคำศัพท์ได้ง่ายขึ้น
แล้ววันนี้นะครับรายการของเรานั้นก็มีพัดลมฮาตาริ 18 นิ้วฮาตาริ 18 inches ใหญ่กว่าแรงกว่า bigger and stronger มามอบให้กับน้องใหม่สุคนธวาด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
และแน่นอนนะครับก็ต้องขอบคุณเสียงปรบมืออันเป็นกำลังใจที่ดีของเรานะครับน้องๆจากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานี
เย้ นะครับและแน่นอนวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญของเราก็คือน้องใหม่สุคนธวามากๆด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่สำคัญนะคะอยู่กับเรามาถึง2 สัปดาห์ด้วยกันนะคะ ขอบคุณคุณสมพลในภาคหัวโล้นนะคะ คุณเชษฐวุฒิวัชรพรพี่บวยขอบพระคุณค่ะ
คืนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่กลิโกปเทโต้สปิกกี้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ามาม่าอร่อยแลคตาซอยบิ๊ก500แปรงสีฟันซิสเตมาแอร์เอเชียโกกรุงเทพประกันภัยเอ็กโคกรุ๊ปเครื่องปรับอากาศมีเดีย และก็รองเท้าผ้าใบนักเรียน Gold City ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกลับพบกับรายการ Chris Delivery นะครับในวันศุกร์หน้าปี 5 ช่อง 5 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ